นี่ฮะคู่นี้นี่มาอยู่ในสนามนี่ โกแดงงามหนึ่งสยามเพชรเมืองใต้ก็เป็นแดงแล้วครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือของจอนั้นมีผลประกอบการออกมาเป็นบวกที่สนามนาเดิมนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้นี่ข้างก็หนักแทงก็ดีแล้วครับ ส่วนตัวที่อยู่ทางด้านขวานั้น เพิ่งจะมีผลประกอบการออกมาเป็นลบนะครับ บอกว่าตัวนี้นี่ทั้งข้างทั้งทางเลยครับ ทั้งข้างทั้งทาง โกโหนดงามเพชรสามอสามพี่น้องของน้องโอปอนาวาแล้วครับ เอาละครับตอนนี้กรรมการบอกให้มาแล้วครับมาปล่อยกันกลางสนาม ให้สัญญาณแล้วครับ เอาละครับตอนนี้มีผลบังคับใช้แล้วครับดำกับแดงแดงกับดำที่เห็นนี่คือแดงนั่นคือเพชรเมืองใต้ครับดำคือสามพี่น้องครับ ใส่เข้ามาก่อนแล้วครับเนื้อเนื้อเน้นเน้นครับเนื้อเนื้อเน้นเน้น เขายาวๆแบบนี้นี่แหม นี่ไม่ได้ว่าบอกว่าไม่ได้หยุดภาพไว้นะครับเขาหยุดของเขาเองนะครับเป็นแบบนี้ของเขาเองครับ นี่ฮะก็มีวิพากษ์วิจารณ์ตามหลังกันเข้ามาพอสมควรแล้วครับคู่เมื่อสักครู่นี้นะครับ เอาแล้วครับแดงนี้ไล่ไปแล้วอุ้ยโดนโดนโต้ครับ โดนยันเอาไว้ ดูครับโอ้ยขยับมาหน้าตรงแกพยายามจะออกออกข้างครับจะเอาออกข้าง หมุนแล้วครับหมุนครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเหลี่ยมดูบ้างครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับก็มีเปรียบวัวอยู่หลายสนามนะฮะ นี่แหละครับอุ้ยถอยเข้ามาแกใส่เข้าไปแต่ละดอกครับเอาละฮะ ดึงจะถึงไม่ถึงไม่ถึงครับไม่ถึงนะแถมโดโต้คืนเอาละครับต่างคนต่างแลกต่างคนต่างเลี้ยต่างคนต่างหมุนแล้วครับ ดูครับดูว่าใครจะหลงก่อนกันครับดูใครว่าหลงใครจะหลงก่อนกัน ยังครับยังอยู่ครับยังอยู่เหมือนเดิมครับ นี่แหละครับต่างคนต่างหาจังหวะครับต่างคนต่างหาเหลี่ยม ดูดูแกโดนขวิดโยนเข้ามาครับและดูแกเข้าไปแต่ละดอกครับ นี่โหนดชอชิงนี่พร้อมชนแล้วครับอ่ะถ้าพร้อมชนก็ไปเปรียบได้เลยครับ ไปเปรียบได้วันพรุ่งนี้นี่ที่สนามทุ่งสงก็ได้กองบินห้าสิบหกก็ได้ทางมีหลำก็ได้ครับ ดูแกโดนงัดคืนครับอุ้ยแกยังใส่ไปอีกครับยังใส่ไป นี่ครับน้องต้นกล้าดูอยู่ที่มหาโพธิ์ป่าแม่จังหวัดแพร่ครับ โอ้ยต้องขอบคุณน้องต้นกล้ามากอุ้ยดูแกยกลูกนี้ครับ นี่นะครับอาวุธจะโดนออกข้างแล้วเสร็จแล้วต่างคนต่างเลี้ยวครับต่างคนต่างแลกกันต่างคนต่างหมุนหาจังหวะดูจังหวะใครจะดีกว่ากันครับ อ้าวแล้วครับอุ้ยคู่นี้นี่ แดงเดินอีกแล้วครับแดงเดินอีกแล้วครับ คู่นี้นี่บอกไม่ถูกแล้วครับว่าจะมาออกทางไหนแล้วครับ ออกทางดำหรือว่าแดงแล้วครับ เอาละครับตอนนี้เริ่มเริ่มที่จะขยับเดินบ้างแล้วครับดำครับ ดำเริ่มแล้วครับ เอาละครับอุ้ยผ่าหน้าผ่าหน้าเรามาโดนน้ำเรามาโดนน้ำเราเปิดเราเปิดเราเคือง ไม่ให้คลาดสายตาแล้วครับ นี่ฮะพอแกจะออกข้างแล้วไม่ได้แล้วแกก็โดนโดนโต้กลับมาอย่างเงี้ยครับอ่ะต่างคนต่างแลกต่างคนต่างเลี้ยวแล้วครับดูครับดูว่าจะอยู่ไม่อยู่จะได้ไม่ได้เอาไม่ได้ไม่ได้กลับมานี่ต้องแก้กันต่อแล้วครับแก้กันต่ออุ้ยดูดูแกโดนครับดูแกโดน อุ้ยกระแทกเข้าไปลูกนั้นครับ นี่แหละครับอุ้ยแกพยายามจะ รื้อออกข้าง และโดนโต้พอโดนโต้มาแกก็แซะคืนกลับไปอีกครับ แม่แกไม่ลดละความพยายามจริงๆครับ สนามแห่งนี้นี่เราได้นำความสดมาฝากให้กับแฟนๆก็ต้องขอขอบคุณครับกับนายสนาม สิทธิพรโพเพชรละครับ ส่วน ส่วนการดำเนินงานนี่ ก็โดยผู้ใหญ่นครหรือว่าผู้ใหญ่จ้งวีระสุนทรแล้วครับนาเสวีบ้านซ่องครับนศักดิ์พัทลุงครับ เอาละครับเริ่มมีถอยยาวๆครับเริ่มใช้เกียร์ถอยยาวๆครับ แต่จะยาวมากยาวน้อยแค่ไหนนี่ยังไม่ทราบแล้วครับ เนี่ยฮะอย่างที่เรียนแฟนๆไว้แล้วครับคู่นี้นี่เอ็นอิงพิงโหนกันซะเยอะครับ ส่วนครั้งต่อไปนี่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าและยี่สิบเจ็ดนะครับที่สนามโกติชะเมาครับเอาละครับตอนนี้นี่ดำนี่เริ่มที่จะมีแกถอยยาวๆให้เห็นแล้วครับ สามพี่น้องโคโนดงามเพชร สามอครับ เพชรสามอยังไงครับ อเดียวก็แย่แล้วครับสองอก็เป็นอแต่ถ้าสามอนี่เป็นอะไรครับ ออออ โหนดงามเพชรสามอหรือว่าเจ้าสามพี่น้องครับอยู่ทางด้านซ้ายมือของจอนะครับทางด้านขวานั่นคือโคแดงงามหนึ่งสยามเพชรเมืองใต้ เอาละครับอยู่ดีๆครับอยู่ดีๆอยู่ดีๆแกเบื่อซะอย่างนั้นแหละครับ โหโหนดงามเพชรสามอสามพี่น้องฟังเสียงกองเชียร์แล้วครับ ดูกองเชียร์ของโคแดงงามหนึ่งสยามเพชรเมืองใต้ นี่เป็นช่วงเวลาที่ รอคอยแล้วครับ ถ้าออกมาอย่างนี้นี่แน่ๆแล้วล่ะครับแน่ๆแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูภาพช้าครับ เนี่ยครับภาพช้านี่ พอออกมานี่แกจะค่อยๆขยับไปเรื่อยครับขยับถอยหลังมาเรื่อย ก็มีโดนประเข่าไปบ้างเล็กๆน้อยๆครับ โดนซ้ายครับ นี่ฮะ พอมีช่วงจังหวะ นี่ครับแกก็โดนไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ครับ ไม่หนักเท่าไหร่ครับ โดนแบบสบายๆครับไปแบบง่ายๆ นี่ฮะ